เจ้าหญิงเอลิซาวิ่งไปที่ในฟาร์ม เจ้าหญิงเปลี่ยนตัวเองเป็นลูกไก่สีเหลือง แล้วก็ไปซ่อนในกองฟาง แต่เมื่อพ่อมดอ่านหนังสือ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย The Princess and the Wizard ของคุณ Julia donaldson นะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นนิทานที่น่ารักมากๆค่ะ เมื่อคุณพ่อมดโกรธมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ได้รับเชิญมางานเลี้ยงของเจ้าหญิง ก็เลยสาปให้ทุกคนเป็นหินและจับเจ้าหญิงไปค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเจ้าหญิงจะหนีรอดจากพ่อมดมาได้อย่างไร ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เริ่มเรื่องนะคะ นี่คืองานวันเกิดของเจ้าหญิงอลิซา เจ้าหญิงกำลังจะเป่าเทียนเจ็ดเล่มบนเค้กของเธอ และก็มีพ่อมดปรากฏตัวออกมาจากปล่องควัน ทำไมเธอไม่เชิญฉันมางานเลี้ยงด้วยล่ะ พ่อมดพูดอย่างโกรธๆ เพราะว่าหนูกลัวว่าพ่อมดจะสาปให้ทุกคนกลายเป็นหิน เจ้าหญิงพูด ดังนั้นทุกคนก็จะกลายเป็นหินซะ พ่อมดโบกไม้กระทา แล้วทำให้พระราชาพระราชินีและแขกทุกคนในงานกลายเป็นหิน พ่อมดหัวเราะอย่างชั่วร้าย แล้วก็พูดกับเจ้าหญิงว่า แล้วฉันก็จะจับเธอไปด้วย และนางฟ้าแม่ทูลหัวหรือ Princess Fairy Godmother ก็มาถึง เธอมาถึงช้านิดหน่อย และเมื่อนางฟ้าได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น นางฟ้าก็รีบโบกคทาและพูดว่า เจ้าหญิงจะสามารถหลบหนีได้เจ็ดครั้ง จะเปลี่ยนสีและรูปร่างไปเป็นรูปร่างต่างๆ พ่อมดหัวเราะอย่างชั่วร้ายและพูดว่า เปลี่ยนสีและรูปร่างหรอ มันจะไม่ได้ช่วยให้เจ้าหญิงหลบหนีได้หรอก และพ่อมดก็โบกไม้คทาและสาปให้นางฟ้าแม่ทูลหัวกลายเป็นหิน และพ่อมดก็จับตัวเจ้าหญิง แล้วก็ออกไปทางปล่องควัน นำเจ้าหญิงไปขังไว้บนปราสาทที่มืด แล้วก็ล็อกประตูไว้ เจ้าหญิงร้องไห้แล้วก็หลับไป วันต่อมาเป็นวันจันทร์ พ่อมดเปิดประตูออกมา แล้วก็ถือหนังสือเล่มหนาใหญ่ที่เป็นหนังสือเวทมนต์มา นี่เป็นโอกาสครั้งแรกของเธอที่จะหนีนะ พ่อมดพูด ฉันจะนับหนึ่งถึงร้อยแล้วฉันจะไปตามหาเธอ พ่อมดเปิดหนังสือหลับตาและเริ่มนับ เจ้าหญิงอลิซารีบวิ่งออกไป ที่คูน้ำของปราสาทสีน้ำเงิน ภายใต้ท้องฟ้าสีฟ้า เจ้าหญิงกระโดดลงไปในน้ำและเปลี่ยนตัวเองเป็นปลาสีฟ้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย พ่อมดลืมตาและมองไปที่หนังสือเวทมนต์ เจ้าหญิงอลิสากำลังซ่อนอยู่ ให้ไปดูที่คูน้ำและมองหาปลาสีฟ้า พ่อมดก็ไปจับปลาสีฟ้ามาจากคูน้ำ แล้วก็นำเจ้าหญิงไปที่ห้องครัว ที่เต็มไปด้วยจานชามหม้อสีฟ้า ที่จานเหล่านั้นเปื้อนไปหมดเลยนะคะ เธอชอบสีฟ้าใช่ไหม พ่อมดพูด ดังนั้นล้างจานให้หมดเลยนะ แล้วพ่อมดก็ขังเจ้าหญิงไว้ข้างในห้องครัว วันต่อมาเช้าวันอังคาร พ่อมดปลดล็อกประตูห้องครัว และเห็นจานชามทั้งหมดถูกล้าง พ่อมดคำราม โอกาสครั้งที่สองเขาพูด เขาก็เลยเปิดหนังสือหลับตาแล้วก็เริ่มนับ เจ้าหญิงเอลิซาวิ่งไปที่ในฟาร์ม เจ้าหญิงเปลี่ยนตัวเองเป็นลูกไก่สีเหลือง แล้วก็ไปซ่อนในกองฟาง แต่เมื่อพ่อมดอ่านหนังสือกองฟางในฟาร์มที่หนาๆ เจ้าหญิงอลิสาเป็นลูกไก่ พ่อมดก็เลยไปจับเจ้าหญิงมา แล้วก็เอาไปไว้ในกล่องกระดาษที่เต็มไปด้วยถุงเท้าสีเหลือง และถุงเท้าสีเหลืองก็มีรูเต็มไปหมดเลย ที่เท้า เธอชอบสีเหลืองใช่ไหม ดังนั้นซ่อมถุงเท้าให้หมดเลยนะ แล้วพ่อมดก็ขังเจ้าหญิงเอาไว้ข้างใน เช้าวันพุธ พ่อมดปลดล็อกประตูห้อง แล้วก็เห็นถุงเท้าที่ซ่อมเสร็จแล้ว โอกาสครั้งที่สาม พ่อมดพูด พ่อมดเปิดหนังสือหลับตาแล้วก็เริ่มนับ เจ้าหญิงอลิสาวิ่งไปในทุ่งหญ้า เธอเปลี่ยนรูปร่างเป็นตั๊กแตนสีเขียว แล้วก็ซ่อนตัวที่ใบหญ้า เมื่อพ่อมดอ่านหนังสือ มันเขียนว่า เจ้าหญิงเปลี่ยนเป็นตั๊กแตน แล้วก็อยู่ในทุ่งหญ้าสีเขียว พ่อมดก็เลยไปจับเจ้าหญิงมาด้วยตาข่าย แล้วก็ขังเจ้าหญิงไว้ในห้องน้ำสีเขียว ที่อ่างน้ำอ่างล้างหน้า กำแพง พื้นปกคลุมไปด้วยยาสีฟัน เธอชอบสีเขียวใช่ไหม ดังนั้นทำความสะอาดในนี้ให้หมดเลยนะ แล้วพ่อมดก็ขังเจ้าหญิงอลิสาไว้ข้างใน และในสามวันต่อมานะคะ ในแต่ละวันเจ้าหญิงก็พยายามที่จะหลบหนี วันพฤหัสเจ้าหญิงเปลี่ยนตัวเองเป็นสุนัขจิ้งจอกสีส้ม แล้วก็ซ่อนในกองใบไม้สีส้ม วันศุกร์เจ้าหญิงเปลี่ยนตัวเองเป็นผีเสื้อสีม่วง แล้วก็ไปซ่อนไว้ในดอกไม้สีม่วง วันเสาร์เจ้าหญิงเปลี่ยนตัวเองเป็นแมวสีดำ แล้วก็ไปซ่อนในถ้ำ แต่ทุกครั้งพ่อมดก็จะเจอแล้วก็จับตัวเจ้าหญิงมาได้ทุกครั้ง เช้าวันอาทิตย์ พ่อมดก็มาที่หลังคาที่เจ้าหญิงอลิสากำลังทำความสะอาดปล่องควันอยู่ เขาหัวเราะอย่างชั่วร้าย นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเธอ ถ้าฉันจับเธอได้ครั้งนี้ เธอจะต้องทำงานแล้วก็เป็นทาสของฉันตลอดไป เขาเปิดหนังสือหลับตาแล้วก็เริ่มนับ เจ้าหญิงอลิซาเปลี่ยนตัวเองเป็นนกนางนวลสีขาวแล้วก็กำลังบินขึ้นไปบนเมฆ และขณะที่เธอบินอยู่บนหลังคาที่พ่อมดกำลังเริ่มนับ เจ้าหญิงเห็นคำในหน้ากระดาษที่พ่อมดกำลังเปิดอยู่ อ๋อ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมพ่อมดหาฉันเจอทุกครั้งเลย เจ้าหญิงพูด ฉันจะไม่หนีแล้ว เจ้าหญิงเปลี่ยนตัวเองเป็นหน้ากระดาษสีขาวที่ไม่มีคำพูดใดๆเลย เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย พ่อมดนับเสร็จแล้วก็เริ่มอ่านหนังสือ เจ้าหญิงเปลี่ยนตัวเองไปเป็นนกบนท้องฟ้า ฮอปขึ้นไปซ่อนบนเมฆ จากนั้นเจ้าหญิงก็พยายามอีกครั้งหนึ่ง แล้วบนหน้ากระดาษก็ไม่เขียนอะไรไว้เลย พ่อมดอ่านพลิกไปพลิกมา แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่บนนั้น พ่อมดรู้สึกโกรธมาก ก็เลยโยนหนังสือลงไปในคูน้ำ และเมื่อหนังสือกระแทกน้ำ และจมลงไปในน้ำ เวทมนต์ก็หายไป และในเวลาเดียวกันที่ปราสาทพระราชาพระราชินีและทุกคนในงานเลี้ยงก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เจ้าหญิงอลิซาไปไหน ทุกคนถาม ไม่มีใครรู้ยกเว้นนางฟ้าแม่ทูลหัว นางฟ้ายิ้มแล้วก็ไม่พูด เจ้าหญิงอลิซาเปลี่ยนตัวเองจากหน้ากระดาษสีขาวไปเป็นปลาสีฟ้า แล้วก็ว่ายไปในคูน้ำรอบปราสาท เธอเปลี่ยนตัวเองไปเป็นไก่สีเหลือง แล้วก็วิ่งไปรอบๆทุ่งข้าวโพดในฟาร์ม วิ่งผ่านข้าวโพดในฟาร์ม เธอเปลี่ยนตัวเองไปเป็นตั๊กแตนสีเขียว แล้วก็กระโดดข้ามหญ้า เธอเปลี่ยนตัวเองไปเป็นหมาจิ้งจอกสีส้ม แล้วก็วิ่งผ่านใบไม้สีส้ม เธอเปลี่ยนตัวเองไปเป็นผีเสื้อสีม่วง แล้วก็บินรอบดอกไม้สีม่วง เธอเปลี่ยนตัวเองไปเป็นแมวสีดำ แล้วก็ออกมาจากถ้ำสีดำ และเธอก็เปลี่ยนตัวเองไปเป็นนก แล้วก็บิน บินกลับไปที่ปราสาท เข้ามาในหน้าต่าง แล้วก็เกาะที่เก้าอี้ แล้วก็เปลี่ยนตัวเองกลายมาเป็นเจ้าหญิง พระราชาและพระราชินีเข้ามากอดเธอไว้ แล้วเจ้าหญิงอลิซาก็ตัดเค้กวันเกิด แล้วก็แบ่งให้ทุกคน จบแล้วล่ะค่ะ เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เจ้าหญิงแปลงร่างได้หลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็พยายามหลบหนีพ่อมดอย่างกล้าหาญ ในที่สุดเจ้าหญิงก็กลับมาหาพระราชาพระราชินีได้จริงๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ชอบหนังสือของคุณ Julia donaldson เล่มไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ